สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นมีรถเข้าใหม่สวยๆมารีวิวให้ชมเป็นรถสีแดงคันที่จอดอยู่ด้านหน้าตอนนี้เลย ซึ่งตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าตอนนี้นะคะ เป็น Isuzu Mu-X นั่นเอง หนึ่งจุดเก้า The Onyx นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองป่ะเดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูนะคะ รอบตัวรถก่อนเลยว่ารถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับ Isuzu Mu-X คันนี้นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นตัว The Onyx เลยนะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยเป็นโครเมียมหนาๆสองเส้นแบบนี้เลยนะคะ และตรงกลางก็จะมีในส่วนของ แบรนด์หลักของเขานะคะ เป็นตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่กระจังด้านหน้า ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Isuzu นะคะ นุ่นบอกเลยนะว่า Isuzu เนี่ยแบรนด์ของเขานะค่อนข้างแข็งเป็นอย่างมากเลย โครงสร้าง body นี่แข็งแรงทนทานเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของหมายเลขทะเบียน เก้า กไก่งองู เก้าสามสี่เก้า จังหวัดกรุงเทพมหานคร อันนี้ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ ต่อมาในชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight ที่เป็นหลอด แอล อี ดี และก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโคมไฟด้วย ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอก ซึ่งอันนี้นะคะ ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อนะคะสำหรับล้อของตัวรถคันนี้เนี่ยจะได้เป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ ปัดหน้าเงานะคะ ของแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อแม็กห้ารูของแท้จาก Isuzu เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าของแท้ที่มาจากโรงงานเนี่ยแข็งแรงทนทานรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย และในส่วนของตัวยางนะคะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่สิบหกปี สองพันสิบเก้า เป็นยางตั้งแต่ออกจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะคะ ถือว่าเป็นยางแบรนด์อันดับต้นๆเลยก็ว่าได้เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวซุ้มล้อของเขาเนี่ยจะเป็นแบบสีดำนะคะ ค่อนข้างตัดกับสีของตัวรถที่เป็นสีแดงเป็นอย่างมากเลยเนาะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ พับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็การปรับกระจกเป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ ได้ฝาครอบสีแดง สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ ตัวรถคันนี้มีการติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยตรงรุ่นของเขาด้วยนะคะ และสำหรับตัวนี้นะคะ มีการติดตั้งสัญญาณการขโมยมาจากโรงงานให้ด้วยนะคะ ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะได้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีการติดตั้งเบ้ารองมือเปิดตรงรุ่นของเขามาด้วยนะคะอ่ะดูที่ขั้นบันไดนะคะ นี่เห็นไหมขั้นบันไดของเขาเนี่ยสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวซุ้มล้อเลยนะคะ ตัวรถคันนี้นะเป็นตัวรถสีแดงดำนะคะ เป็นสี two-tone ที่ตัดกันค่อนข้างลงตัวเป็นอย่างมากเลยนะ และด้วยกับตัวรถเองนะคะ เป็นสีเดิม สีแดงเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใด แล้วก็เชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยคันนี้นะคะ เป็นระบบดีเซลล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยเนาะ ถัดมาที่ไฟด้านท้ายค่ะ ไฟท้ายของเขาเนี่ยค่อนข้างดู modern นะคะ ดูแบบมองเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลย ไฟท้ายนี่เขาจะใช้เขาจะมีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะ ด้านบนหลังคาก็จะมีในส่วนของครีบฉลาม ซึ่งตัวนี้ไว้รับคลื่นสัญญาณวิทยุ ส่วนด้านหลังเนี่ยมีการติดตั้งสปอยเลอร์ด้านท้าย แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ ส่วนกระจกบานด้านท้ายเนี่ยมีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้าด้วยเนาะนี่และดูด้านล่างนะคะ เห็นไหมชุดแต่ง theonyx ของเขาเนี่ยของเขาจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นสีแดงตัดกับสีดำนะคะ และมุมด้านล่างทั้งสองข้างก็จะเป็นในส่วนของไฟทับทิมนั่นเองเนาะะเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของประตูด้านหลังกันนะคะ นี่พอเปิดมาเนาะสำหรับด้านหลังเนี่ยของเขาก็จะเป็นพื้นที่เก็บของได้หรือว่าเอ่อถ้าสมมติไม่ได้เก็บของนะคะเขาก็จะเป็นแบบรถนะคะเจ็ดที่นั่งนะนั่งได้แบบสบายๆเลยเพราะว่าตัวรถเขาค่อนข้างกว้างเป็นอย่างมากเลยเนาะในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะสีแดงสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะทั้งสองข้างอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะตัวน็อตไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะที่มาจากโรงงานอยู่ครบโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะแถวที่สามนะคะถ้าไม่ได้นั่งเนี่ยอันนี้สามารถพับเอนนอนลงไปได้เลยนะคะพื้นก็จะเรียบเสมอแบบนี้เลยนะคะก็จะทำให้มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะคะตรงนี้สามารถเปิดได้นะคะก็จะเป็นช่องเก็บของซึ่งตัวนี้ก็เป็นกล่องนะคะที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะสำหรับตัวเบาะนะคะพับลงค่อนข้างง่ายนะคะไม่ลำบากเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวนุ่นจะพาเข้าไปดูในส่วนของออปชันภายในกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะว่าภายในของเขามีอะไรให้เล่นบ้างอ่ะสำหรับตัวกุญแจเนี่ยของเขาจะเป็น Smart Keyless นะคะเพียงแค่มีกุญแจภายในรัศมีของเขาก็สามารถกดปุ่มตรงนี้นะคะเพื่อทำการล็อกและปลดล็อกได้เลย นี่สำหรับแผงประตูด้านในเขาก็จะเป็นแบบโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ มือเปิดประตูด้านในก็จะเป็นโครเมียมเนาะแข็งแรงแล้วก็ทนทานเป็นอย่างมากเลย มีในส่วนของตัวล็อกกระจกแล้วเออตัวล็อกกระจกนะคะ เห็นไหมเนี่ย มีเซ็นทรัลล็อกด้วย แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บาน แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นะคะ นี่แล้วก็มีปุ่มตรงนี้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น auto start ปรับกระจกมองข้างนะคะนี่แล้วก็ทางขึ้นลงขึ้นลงเขานะคะ ที่แบบลาดชันเนาะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรือนไมล์กันนะคะคันนี้ได้เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ ก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย มา นี่มาเรามาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันดีกว่านะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบห้า กิโลนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ ไม่ได้เขียนไม่ได้กอไมล์แต่อย่างใดเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของจอกลาง อันนี้ก็เป็นจอเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นจอสัมผัสทัชสกรีน สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยเนาะ แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ถัดมาในส่วนของระบบแอร์นะคะ อันนี้เป็นแบบออโต้นะคะ ปรับความเย็นความแรงพัดลมอัตโนมัติเลย แต่ว่าถ้าไม่ทันใจนี่เราก็สามารถปรับปรับได้ตามใจชอบด้วยนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์เนี่ยจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็ขับค่อนข้างง่ายกันเลยทีเดียวเนาะเนี่ยภายในนุ่นบอกเลยนะว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าเล่นอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับตัวเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะนี่เห็นไหมปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกเขามีให้เล่นแบบเยอะมากๆเลย แล้วก็ด้านล่างก็มีการปูพรมกระดุมไว้ให้ทั้งคันเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเนาะ ถัดมาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ นี่แถวที่สองก็สามารถพับเอนนอนมาได้นะคะ ของเขานี่พับได้ค่อนข้างง่ายกันเลยทีเดียวเนาะแต่ว่าตอนนี้คือหนักมากนะคะ อยากอยากจะพับให้คุณลูกค้าได้ดูเนาะตรงกลางนะคะ อันนี้จะเป็นพนักวางแขนก็ได้ หรือว่าจะวางแก้วน้ำก็ได้ก็ถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บขึ้นไปนะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ภายในคุมโทนสีดำค่อนข้างกว้างนั่งเหยียดเท้าได้สบายเลยนะคะนี่แล้วก็ดูเพดานด้านบนนะคะอ่านี่เห็นไหมคะ มีจอกลางให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานเนาะมีการปรับแอร์ราวด้านหลังได้ด้วยนะคะ ภายในกว้างมากนะคะ รอยขีดขูดขุยอะไรเงี้ยคือไม่มีเลยเนาะ อ่ะสุดท้ายนะคะที่จะพาไปดูเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็มาชมในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้านะคะ ไปพร้อมๆกันเลย สำหรับเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Blue Power ดี ดี ไอ นะคะ ตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะคะ ก็ตัวเครื่องยนต์เดิมแห้งสนิทไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใด อันนี้สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้นะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลย น็อตฝากระโปรงนะคะ สีแดงสีเดิมนะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ น็อตแก้มต่างๆ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แผ่นเพจยังสภาพดีสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ นี่เห็นไหมติดอยู่ที่คานนะคะ คานด้านหน้านะคะน็อตเดิมเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบ อันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลย คันหน้าน็อตเดิมนะคะ มาจนถึงในส่วนของตัวคานฝั่งด้านขวาเห็นไหมคะ ทุกอย่างก็เดิมๆ แต้มสีต่างๆ จากโรงงานอยู่ครบเลย และน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาก็สีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะคะน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลยเนาะอ่ะอันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าจะต้องไม่มีการชนหนัก ตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถสีแดงคันนี้กับเจ้า Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า The Onyx ปี สองพันสิบเก้า ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ